ค่ะเราจะพูดคุยกันต่อนะคะสำหรับองค์กรที่จะต้องเจอกับวิกฤตต่างๆทั้งปัจจัยภายนอกก็ดีนะคะหรือว่าเกิดจากปัจจัยภายในองค์กรเองก็ตามนะคะทีนี้ในฝั่งของลูกจ้างเนี่ยจะต้องเตรียมรับมือหรือว่าควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรในฐานะของลูกจ้าง
ครับก็มีความเห็นหรือว่าข้อแนะนำสัก 3-4 อย่าง
ค่ะ
ครับอันที่หนึ่งในเมื่อวิกฤตมันสามารถเป็นโอกาสให้กับนายจ้างเนี่ยผมว่าวิกฤตก็สามารถเป็นโอกาสให้กับลูกจ้างได้เช่นกันแต่ผมว่าวิกฤตเป็นโอกาสสำหรับลูกจ้างก็มี2กรณีนะครับอันที่1ผมว่าเป็นโอกาสที่จะตอบแทนบุญคุณบางอย่างให้กับนายจ้าง คือผมว่าคนเรามาทำงานด้วยกันเนี่ยมันคงมีอะไรบางอย่างในอดีตที่คงทำร่วมกันมา <laughs> ถึงมาร่วมหอโรงโลงกันด้วยกันดังนั้นหากนายจ้างเกิดวิกฤตผมว่าลูกจ้างก็เป็นโอกาสที่จะตอบแทนมีโอกาสที่จะช่วยเหลือ
ค่ะ
ค่ะ
นายจ้างและผมคิดว่าลูกจ้างหลายคนก็รักนายจ้าง แล้วก็ทำงานให้กับนายจ้างโดยไม่ได้คิดถึงอามิสสินจ้างอื่นใดเลยในช่วงวิกฤตถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมว่าอันที่หนึ่งก็อยากให้ลูกจ้างทุกคนมองว่าถ้าตัวเองยังพอไหวเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ก็เป็นโอกาสที่จะตอบแทนบุญคุณของนายจ้างและผมว่าก็เป็นการ สร้างบารมีบางอย่างด้วยผมว่าลูกจ้างก็สร้างบารมีให้กับนายจ้างได้นะ
คือเหมือนเจ็บก็เจ็บด้วยกันอย่างนี้ไหมคะ
ถูกต้องครับคือถ้านายจ้างดูแลเราเป็นอย่างดี
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาผมว่าช่วงนี้เขาลำบากเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าลงเรือลำเดียวกันแล้วเนี่ยก็ช่วยกันดังนั้นก็เป็นโอกาสที่จะตอบแทนบุญคุณเป็นโอกาสที่จะทำดีเพราะว่าผมว่า คนไทยยังคำนึงถึงเรื่องบุญคุณนะ
ค่ะ
ครับหากวันนี้เราดีกับเขาผมก็เชื่อว่าเขาก็จะดีกับเราในวันต่อไปเมื่อเขาลืมตาอ้าปากได้ อันที่สองมันเป็นโอกาสเพราะว่า หลายคนเนี่ยเป็นลูกจ้างก็ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนายจ้าง <laughs> อยากจะออกมาทำธุรกิจของตัวเองแต่ยิ่งคิดมากยิ่งกลัว
ค่ะ
ถูกไหมครับใครทำงานเป็นลูกจ้างนานๆเนี่ยเขาบอกว่าโอกาสจะเป็นนายจ้างตัวเองมีน้อยลง
ค่ะ
เพราะว่าอยู่เป็นลูกจ้างนานๆก็เริ่มคิดมาก
อืมไม่เอาดีกว่าไม่อยากเสี่ยง
ครับ แล้วก็ เริ่มมองหาความมั่นคงทุกเดือนเราได้เงินเดือนออกมาเป็นนายจ้างเปิดร้านตัวเองอาจจะไม่มั่นคง
ค่ะ
ยิ่งคนเรียนสูงมากยิ่งคิดมากยิ่งปกติคนส่วนใหญ่เรียนสูงๆจบลงเป็นลูกจ้าง
ค่ะ
คนเรียนน้อยๆเป็นนายจ้างงั้นผมคิดว่าวิกฤตนี้อาจจะเป็นโอกาสของท่านก็ได้
อืม
ก็จะไปพบว่าอย่างเราเคยยกตัวอย่างนะครับคนที่ประสบวิกฤตหลายคนเนี่ยสุดท้ายก็ไปเปิดธุรกิจของตัวเองแล้วก็เจริญรุ่งเรืองได้ดังนั้นผมคิดว่าอันแรกวิกฤตเราควบคุมไม่ได้มันเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
ก็อยู่ที่ทัศนคติของเราแล้วครับเรามองให้มันเป็นโอกาสก็แล้วกัน อันที่สองผมว่าลูกจ้างต้องเข้าใจว่าความยืดหยุ่นเป็นเรื่องสำคัญในนาทีแบบนี้นะ
ค่ะ
การเลือกงานอาจจะได้น้อยลงครับเดิมทีเราทำงานสมมติทำงานฝ่ายบัญชี แต่ว่า องค์กรเราเกิดวิกฤตเนี่ยเราต้องย้ายไปทำงานองค์กรใหม่เกิดเขาให้เราไปเป็นฝ่ายขายเนี่ยคนหลายคนก็ไม่อยากทำนะเพราะว่ามันต้องไปปรับตัวต้องไปทำอะไรเราไม่ชอบผมว่าเราก็ต้อง ยืดหยุ่นบ้างเนาะคือในนาทีนี้มันอาจจะไม่ใช่จังหวะของเราเพราะฉะนั้นผมว่ามีงานอะไรมาก็ทำก่อนทำเต็มที่อย่าเพิ่งไปคิดว่าไม่ชอบ
ค่ะ
ผมว่าคนที่มีโอกาสได้ทำงานหลายอย่างที่ตอนแรกตัวเองคิดว่าไม่ชอบเนี่ย
ค่ะ
สุดท้ายก็ได้ทำแล้วรู้สึกชอบ
ค่ะ
คนส่วนใหญ่คิดไปก่อนไงว่าผมไม่ชอบคงทำไม่ได้ดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมว่าอันที่สองเรายืดหยุ่นกับงานที่มันเข้ามา อันที่สามผมว่าสำคัญก็คือเราก็ต้องหมั่นพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นนะครับผมว่านาทีนี้แม้ไม่ต้องเกิดวิกฤตก็ตามเนี่ยตลาดแรงงานก็แข่งขันรุนแรง
อืม ค่ะ
เด็กรุ่นใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเขามีหลายอย่างมากกว่าเรานะ หนึ่งเขามีพลังมากกว่าเราแน่นอนถูกไหมครับสองเขาเรียนรู้ได้เร็วกว่าเรา
ค่ะ
ครับสามผมว่าเขามีความรู้หลายอย่างที่เราอาจจะมีน้อยกว่าเขาเช่นความรู้เรื่องภาษา ความรู้เรื่องเทคโนโลยีต่างๆอันนี้ผมคิดว่าก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องพยายามที่จะสั่งสม การที่เกิดวิกฤตเนี่ยบางทีอาจจะดีก็ได้นะทำให้เรามีความกระตือรือร้นมากขึ้นที่จะทุรนทุรายที่จะพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
หากเราอยู่ในองค์กรใดนานๆนานๆบางทีเราก็จะรู้สึกว่ามันก็พอทำได้แล้วก็ปล่อยไปอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นผมว่าก็อย่าลืมที่จะพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
และข้อสุดท้ายผมว่าแม้วิกฤตครั้งนี้จะผ่านไป
ค่ะ
แต่ผมว่าเราต้องอย่าตั้งอยู่ในความประมาท
อืม
หลายสิ่งหลายอย่างมันเกิดขึ้นโดยเราคาดไม่ถึง ถูกไหมครับแล้วผมว่าแม้ครั้งนี้มันจะผ่านไปแล้วเนี่ยผมว่าเราต้อง คิดอยู่ตลอดเวลาว่ามันอาจจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายก็ได้แม้เราจะไม่อยากให้เกิดขึ้นนะแต่มันอาจจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายดังนั้นอย่าตั้งอยู่ในความประมาทอย่าไปคิดว่า
ค่ะ
ได้งานทำแล้วเนี่ยก็นอนมา
อืม
ถูกไหมครับหลายคนคิดว่ามีงานทำแล้วองค์กรมั่นคงทุกอย่างมั่นคงนะนอนมาครับดังนั้นผมคิดว่านอนมาเนี่ยมันอาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกตัวเองเสมอว่าการตั้งอยู่ในความประมาทคิดว่าทุกอย่างโอเคเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ละ
อืมอย่างที่คุณ
ครับ
Apiwut ทิ้งท้ายนะคะในเรื่องนี้เนี่ยเรื่องของการที่เราไม่ประมาทว่า
ครับ อืม
วันข้างหน้าเราอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ในฐานะของคนที่เป็นทั้งผู้ประกอบการเป็นทั้งลูกจ้าง
ครับ
เราจะต้องเตรียมอะไรบ้างเผื่อว่าวันข้างหน้าอาจจะต้องเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดค่ะ
อืม โอเค
ค่ะ
ฝรั่งเนี่ยเขามีแผนสำรองฉุกเฉินเขาเรียกว่า
ค่ะ
contingency plan
ค่ะ
ค่ะ
ครับแผนสำรองฉุกเฉิน
ของไทยนี่ไม่ค่อยมีโดยปกติแล้ว
คนไทยเนี่ยแผนสำรองฉุกเฉินเนี่ยผมเท่าที่ผมเห็นส่วนใหญ่ก็คือซ้อมไฟไหม้
ค่ะ
ถูกไหมครับอย่างมากนะ
ค่ะ
แล้วก็สึนามินะพอเจอสักครั้งหนึ่งก็จะพัง
อะไรครับ คือผมคิดว่ามันคงไม่มีตึกใด ในกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
ซ้อมตึกทรุด
อืม
แต่มันมีที่ต่างประเทศใช่ไหมอยู่ดีๆหายไปเลยเงี้ย
ใช่ใช่ ค่ะ
คือผมคิดว่า เราจะพบว่าในโลกเราเนี้ยมันมีอะไรที่เกิดขึ้นโดยที่เราคิดไม่ถึงอีกหลายอย่างเลยนะ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นผมว่าไอ้แผนฉุกเฉินเนี่ยอาจจะต้องกลับไปดูละ
ค่ะ
ครับองค์กรที่มีแผนฉุกเฉินหลายองค์กรเนี่ยแผนฉุกเฉินนั้นนะไม่เคยเอามาซ้อมเลย ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่ามัน work หรือเปล่าครับองค์กรบางองค์กรซ้ำร้ายกว่านั้นคือไม่มีแผนฉุกเฉินเลยนอกจากการซ้อมหนีไฟเท่านั้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ค่ะ อืม
วันนี้นอกจากตัวลูกจ้างจะต้องไม่ประมาทเนี่ยผมว่านายจ้างต้องกลับไปนั่งคิดถึงแผนฉุกเฉินนิดหน่อย
ค่ะ
ครับว่าเรามีแผนฉุกเฉินเพียงพอหรือเปล่าแผนฉุกเฉินเนี่ยมันคงไม่ใช่แค่ไฟไหม้แผ่นดินไหวแล้วนะ
ค่ะ
ครับมันอาจจะต้องคิดไปไกล
จราจร
อา
หรืออะไรใช่ไหมคะ
จจะฝึกมองโลกในแง่ร้ายให้มากขึ้นอีกนิดหนึ่งว่าสิ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดอาจจะเกิด
ค่ะ
อย่างในครั้งนี้เนี่ยหลายบริษัทต้องบอกว่าเป็นส่วนน้อยสักไม่ถึง 10%จาก 100%เนี่ยที่ทำประกันครอบคลุมถึงเรื่องของการจราจรแล้วก็ทำประกันครอบคลุมถึงกรณีที่ไม่สามารถประกอบธุรกิจได้เขามีการชดเชยรายได้เนี่ยรอดไม่กี่บริษัทเพราะฉะนั้น
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง
ก็ต้องหัดมองในแง่ลบใช่ไหมคะแล้วมีอะไรอีก
ใช่ครับคือผมคิดว่า
ค่ะ
จำเป็นต้องมองในแง่นั้นบ้างเนาะแล้วก็ผมว่าสุดท้ายก็คือมีแผนสำรองฉุกเฉินแล้วไม่พอมันต้องมีแผนสำรองฉุกเฉินของฉุกเฉิน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าต้องมีแผน B เสมอ
อืม
ครับหากแผน A มันใช้ไม่ได้ผลเนี่ยสมัยก่อนเราคิดว่ามันมีแผนชั้นเดียวก็พอแล้วผมว่าวันนี้มันแผนชั้นเดียวอาจจะไม่พอครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
หากเราคิดไปแล้วว่ามีแผนลองคิดอีกทีว่าหากแผนนั้นมันไม่ work เนี่ย แผนต่อไปคืออะไรครับอันนั้นผมว่าสำคัญและสุดท้ายในช่วงวิกฤตเนี่ยไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการสื่อสาร
อืม
ค่ะ
ครับหากการสื่อสารดีเนี่ยผมว่ามันช่วยลดความรู้สึก ตื่นตระหนก
ค่ะ
ถูกไหมครับหากการสื่อสารไม่ดีเนี่ยมันเพิ่มความตื่นตระหนกนะ ผมมีลูกค้า2รายนะครับอยู่ในสถานที่ใกล้เคียงกัน
ค่ะ
ลูกค้ารายหนึ่งเนี่ยมีแผนสำรองฉุกเฉินและมีการสื่อสารที่ดี SMS บอกพนักงานตลอดว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงในขณะที่อีกบริษัทหนึ่งอยู่ไม่ไกลจากกัน
ค่ะ
ครับพนักงานไม่รู้เลยจนกระทั่งมาทานข้าวกลางวันและเริ่มเห็นคนปิดร้านเก็บของบางคนกลับบ้านคนยืนรอแท็กซี่เต็มไปหมดเลยก็เลยกลับขึ้นไปบนบริษัทแล้วบอกเฮ้ยข้างล่างเขาเป็นอะไรกันเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ไม่มีใครรู้เลยครับเพราะฉะนั้นผมว่าในช่วงวิกฤตการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญในแผนฉุกเฉินควรมีบอกด้วยว่าใครจะสื่อสารกับใคร
อืม
ค่ะ
อืม
ถูกไหมครับอันนั้นผมว่าสำคัญเนาะ
ค่ะการเตรียมรับมือกับวิกฤตต่างๆก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่องค์กรเองนะนายจ้างหรือว่าลูกจ้างก็ต้องเตรียมที่จะรับมือนะคะหากเกิดวิกฤตต่างๆและที่สำคัญค่ะความสามัคคีน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็จะสามารถทำให้ทุกคนผ่านวิกฤตต่างๆไปได้นะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณ
ค่ะ
Apiwut Pimolsaengsuriya นะคะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะและวันนี้ก็หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมเราสามคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ